เก้าสิบบาทก็มีร้อยเก้าสิบบาทก็มี
ไปตลาดไป
เอ้ยขายถูกก็เก้าสิบบาท
ถูกตกจาน
มีไข่ก็มีไข่
เรียกอะไรไหมคะ
ไข่ครับ อ๋อยังยังยังไม่รับ ครับ
พ่อ
อันนี้ก็ ทอดมันปลาเค็มทอดมันปลาเค็ม
อ่า
ครับ
เลือกได้เลยค่ะ
ครับเลือกได้
เก้าสิบบาท
สามถุงห้าสิบ
จ้า
สามถุงห้าสิบถุงละยี่สิบ
ข้าวโปรโมท
ครับโปรโมท
ทุกวัน
นี่ครับ
อันนี้อร่อยที่
ร้านนี้อร่อยมากเลยฮะ ปลาเค็มอร่อยมาก
เขาคุยเขาคุย
อันนี้ก็จุดเสี่ยงเหมือนกันจุดเสี่ยง จุดเสี่ยง จุดเสี่ยงโชคนะฮะสองร้อยบาทก็มี สองร้อยบาทสองใบหนึ่งร้อยบาทหนึ่งใบครับ อันนี้ก็ปอเปี๊ยะครับปอเปี๊ยะทอดไส้กรอกทอด กุ้ยช่ายทอด กุ้ยช่ายทอดครับอันนี้ร้านนะกุ้ยช่ายทอด กุ้ยช่ายแม่ดมแม่ดม แม่ดมของพี่ <laughs> แม่ดมอันนี้ตลาดนะฮะตลาด ตลาดพานทองนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหอนาฬิกานะครับมีธนาคาร แล้วก็มีพิซซ่าคอมพานีตรงนี้นะครับ มีร้าน ส้มตำไก่ข้าวเหนียวไก่ย่างอยู่ตรงนี้นะฮะ ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง น่ากินมาก
ลาบปลาดุกนะ
ลาบปลาดุกก็มี เดี๋ยวไปรับของก่อน รับสินค้าก่อน นี่ตลาดพานทองโอ้เสื้อผ้าขายมีเสื้อผ้าขายด้วย ไหนอยู่ไหนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่อันเดินถึงหลังเนี่ยหลอกเจ๊เหรอวะเจ๊เจ๊ว่าเดินหลังออกมา
ฮะ
เพื่อนตั้งแต่สมัย
สมัยทำงานลงปั้น
อยู่โรงปั้นอ่ะ
เอ่อเรียนหนังสือด้วยกันไหม
ไม่เรียนสือแล้วคนละที่เราอยู่นี่เขาอยู่นี่
เออคนละที่
ปั้นวันละห้าบาทอย่างเงี้ย
ห้าบาท
ลำบากขนาดไหน
ลำบาก
มาเลย
ตอนนี้สบายแล้ว
ตอนนี้สบายแล้ว
เอ่อขายของ
กินเงินรัฐบาลสบายแล้ว
เขาเนี่ยเป็นคุณนาย
หกร้อยเจ็ดร้อย
เออหกร้อย
เขาว่าจะได้พันหนึ่งนะข่าวว่า
ได้เนาะไม่ได้
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
จริงเนาะ
ว่าจะได้พันหนึ่ง
คุณโฆษณาเขาหน่อย
อ่านี่ครับ
ค่ะเขาเป็น YouTube ด้วยค่ะ
อ่าครับ ขนมใส่ไส้นะครับ
เฮียก็เดินหลังก่อนเงียบ
ขนมใส่ไส้นะฮะขนมฟักทองนี่ครับ น่ากินมากฮะอยู่ตลาดพานทอง
เฮียก็ได้ใจ
เนี่ยครับนะฮะ
เฮียก็ได้ใจ
บางทีก็ เป็นเรื่องเหมือนกันนะ
ทิ้งก็นาน
<laughs> จะทิ้งไปไหนอ่ะ